สวัสดีครับพี่เพื่อนครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mister M Channel ครับ ก็กับคำถามที่ inbox ถามมาในเพจนะครับเพจของเราก็ BM Plant ไม้ด่างไม้มงคลนะครับก็พี่ๆเพื่อนคนไหนที่เป็น FFC กันนะครับติดตามกันมาโดยตลอดแต่ยังไม่ได้ติดตามเพจนะครับอยากจะ ทราบข้อมูลหรือติดตามในเรื่องของการซื้อขายต้นไม้อะไรก็สามารถเข้าไปติดตามเพจ BM Plant ไม้ด่างไม้มงคลได้นะครับก็วันนี้นะครับตามคำถามเลยที่ถาม Mister M มาว่านะครับกวักพระ ไม่ใช่กวักพระพรหม กวักใบโพนะครับตอนนี้ด่างไม่ว่าจะด่างเหลืองด่างเงินด่าง ทองนะเยอะแยะด่างนะครับแต่มีข้อสงสัยว่า มีใบเล็กนะครับเล็กๆแหลมๆนะครับโผล่ขึ้นมาเนี่ยนะครับ กวักพระพรหมเป็นอะไรไหมไม่ใช่กวักพรหมกวักใบโพเป็นอะไรไหมนะครับเขา เกิดแบบนี้ได้ยังไงนะครับซึ่ง ถ้าเราไม่สังเกตดีๆเนี่ยเราจะไม่เห็นเลยว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นนั้นน่ะคือสิ่งที่มันกำลังจะมาตอบแทนที่เพื่อนๆนะครับก็เป็นคำถามเพราะว่าบางคำถามเนี่ยนะบางคนเนี่ยก็อย่างที่พี่ที่ถามมาก็อาจจะไม่กล้าที่จะตัดหรือรื้อหรือ ดูใบนะครับหรือสังเกตอะไรยังไงเนี่ยเดี๋ยวนะครับเรื่องนี้มันไม่พ้นมือผมเพราะผมเคยรื้อมาหนึ่งครั้งแล้วเพราะผมเจอปัญหานี่แหละผมก็แปลกใจ นะครับทำไมตอนซื้อมาเนี่ยใบใหญ่สวยงามมากนะครับแต่หลังจากที่ ผ่านไปประมาณ1เดือนเนาะฟอร์มตั้งแม่เขาไว้นะครับสักแป๊บหนึ่งเขาเริ่มมีใบเล็กๆนะครับโผล่ขึ้นมาเยอะแยะมากมายเลยนะครับก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไรผมก็เลยว่าเอ้ากลัวว่ามันเป็นไวรัสเป็นโรคใช่ไหมครับก็เลยตัดใบออกเลยครับให้มันเหลือใบเล็กไปดูซิว่าใบเล็กมันเกิดจากอะไรนะครับสุดท้ายได้คำตอบอย่างที่ผมบอกตอนแรกว่าคือนั่นแหละคือผลประโยชน์หรือกำไรที่เราจะได้จากเขานะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่า กวักใบโพ กลายจากใบใหญ่กลายเป็นใบเล็กเนี่ยมันไม่ใช่ปัญหาครับมันคือประโยชน์หรือมันคือ กำไรที่พี่เพื่อนๆกำลังจะได้รับครับไปดูกันเลยครับ นะครับนี่ก็คือต้นกวักใบโพของผมนะครับนี่เป็น เหลืองทองนะครับเหลืองทองนะไม่ใช่เหลืองครีมถ้าเหลืองครีมจะเป็นอีกแบบนึงนะครับนี่เป็นเหลืองทองเนาะ แต่ของผมเนี่ยคือไม่ได้แยกไม่ได้ทำอะไรเขาเลยนะครับ ก็แรกๆเราเลี้ยงมามันจะเป็นใบลักษณะใหญ่ๆแบบนี้ใช่ไหมครับนี่นะใบใหญ่แบบนี้นะอันนี้ก็ใบใหญ่นะใบใหญ่แบบนี้เนี่ยนะครับ แต่หลังจากที่เกิดข้อคำถามที่เพื่อนๆมานะครับว่าใบมันเล็กลงนะครับนี่นะครับใบเริ่มเล็กลงแบบนี้นะ เล็กลงเล็กลงนะครับ ใบมันเริ่มเล็กอีกแล้วนะครับมันเกิดจากอะไรนะครับมันเป็นอะไรเนี่ยใบเล็กนะครับเลยก็สอบถาม Mister M มาแต่มี Mister M มีต้นที่ตัวอย่างที่ใบเล็กชัดเจนมากเดี๋ยวเราไปดูต้นที่ตัวอย่างใบเล็กชัดเจนครับเดี๋ยวค่อยมาดูต้นนี้อีกทีนึงนะครับ นี่เลยครับเห็นไหมฮะ ใบใหญ่ใบใหญ่นี่นะครับใบใหญ่ใบใหญ่นี่ครับใบใหญ่ครับนี่ กลายเป็นใบเล็กแบบนี้นะครับใบเล็กแบบนี้เอาละคำตอบคืออะไรดูนะครับดูใบเล็กแบบนี้ก็หงิกหงิกงองอไม่ค่อยสมบูรณ์เอ๊ะเป็นโรคเป็นอะไรหรือเปล่านะครับ จริงๆแล้วคำตอบนั่นก็คือนี่โผล่มาตรงนี้ เขาเกิดต้นใหม่หรือเขาแตกหน่อนะครับเขาแตกหน่อในกาบเห็นไหม เนี่ยนี่คือกาบใบใหญ่เขาเนี่ยนะฮะ เขาแตกหน่อนะครับคือเราได้ต้นใหม่อยู่ข้างในนี้แต่ต้นใหม่เขาเนี่ยก็น่าจะสันนิษฐานได้ว่าเขารากเขายังไม่ได้ไปหาอาหารใช่ไหมครับเขาอิงอาศัยกินอาหารกับต้นแม่เขาเลยมีลำต้นที่เล็กนะเดี๋ยวMister Mจะ ลงทุนให้เพื่อนๆเลยให้เห็น ว่ามันเป็นต้นใหม่จริงไหมนี่ครับ เนี่ยเห็นไหม ครับเอาเห็นกันสดๆไปเลยเพื่อ FC ช่องเรานะครับเพื่อพี่ๆเพื่อนๆของช่องเราเห็นไหม เนี่ยนะครับ เขาขึ้นต้นใหม่นะครับเนี่ยเขาขึ้นต้นใหม่แสดงว่าในต้นเนี่ยในกอเนี้ยนะครับตอนนี้มี1ต้นละนะครับ แล้วก็มีนี่อีก1ต้นเห็นไหม2ต้นละเนี่ยนะครับ มี2ต้นไม่แน่อาจจะมี3ด้วยซ้ำนะครับเนี่ยเห็นไหม ต้นนี้อาจจะมี3ด้วยซ้ำเนี่ยนี่อีกต้นหนึ่งนะครับ คือต้นที่เขาขึ้นมาแทรกมาในใบแบบนี้นะครับนั่นก็คือลำต้นใหม่เห็นไหมฮะ ลำต้นใหม่ มันไม่สะใจเอาเห็นให้มันชัดเจนไปเลยนี่ ครับไม่เป็นไรนะครับพี่ๆทำได้เลยแต่ก็อาจจะทำให้มันเรียบร้อยหน่อยกว่านี้ก็ใช้มีดตัดนะ ใช้มีดตัดแล้วก็แบ่งเขาแบบเนี้ยนะครับแบ่งเขาแบบเนี้ย เราก็จะเห็นเลยว่าอ๋อ นะครับ ต้นที่มันแทรกขึ้นมาหรือใบเล็กที่มันขึ้นมานี่ครับเห็นไหมมันคือลำต้นใหม่เนี่ย มันคือลำต้นใหม่นะครับมันคือกอใหม่ต้นใหม่เนี่ยได้อีกหนึ่งต้นนะครับ ฝั่งนี้ก็ได้อีกหนึ่งต้นนะครับฝั่งนี้ก็น่าจะเป็นต้นเดียวกันเนี่ย นะครับนี่คือคำตอบแล้วนะครับพี่เพื่อนๆเดี๋ยวไปดูต้นกอใหญ่อีกทีนึงก็แล้วกันนะครับ ก็สำหรับกอใหญ่เนี่ยนะครับ ลำต้นของเขาจะเกิดแบบนี้ให้ดูแบบนี้นะครับเนี่ยเห็นไหมครับเขาจะแยกขึ้นมาแบบนี้เนาะ นะครับอันนี้ก็มี1ต้น1ต้นนะครับนี่ก็อีกต้นหนึ่งข้างในอีกต้นหนึ่งแล้วก็ ข้างบนเนี้ยในชุดกอเนี้ยเห็นไหมครับนี่นะครับก็จะมีตัวเนี้ยแตกขึ้นมาข้างในอีกหลายต้นเลยนะครับเราก็จะสามารถที่จะเอาไปชำนะครับ แยกชำหรือว่าแกะกาบใบรอนะครับให้เขาขึ้นลำต้นแก่กว่านี้อีกนิดนึงแล้วเราก็ยกยอดไปนะครับก็ตัดยกยอดแบบเนี้ยชึบ ชึบเนี่ยครับชึบไอ้พวกตาข้างล่างมันก็จะเกิดขึ้นมาใหม่แล้วก็ ต้นข้างบนเนี่ยนะครับมันก็สามารถที่จะแยกแล้วก็เอาไปปลูกได้อีกหลายต้นนะมันเป็นวิธีการขยายพันธุ์ของ กวักใบโพนะครับอย่าตกใจว่าเอ๊ะทำไมใบเล็ก ใบต้นไม้มีปัญหาหรือเปล่านะครับเขาเกิดจากกาบใบฉะนั้นเขายังไม่สามารถหาอาหารได้เองเขาพึ่งอาศัยต้นแม่นะครับมันก็เลย ใบเล็กนะครับ สรุปกันเลยก็คือตามสิ่งที่พี่เพื่อนเห็นนะครับกวักใบโพนะครับใบเล็กลงนะครับใบหงิกใบงอ ที่เกิดจากต้นแม่ใหญ่นะครับ อย่างแรกที่เพื่อนสันนิษฐานไว้เลยเขาไม่ได้เป็นอะไรหรอกครับเขากำลังเกิดลำต้นใหม่ขึ้นมาเขากำลังแตกกิ่งแตกก้านแตกสาขา นะครับ ก็ทำให้เขาเรียกว่า เราจะได้ผลผลิตมากยิ่งขึ้นนะครับ เป็นวิธีการขยายพันธุ์ของกวักใบโพ ซึ่งถามว่าวิธีการขยายพันธุ์แบบอื่นมีไหมครับเขามีไข่อีกอย่างหนึ่งนะครับเขามีไข่ แต่ก็สามารถเอามาเพาะได้นะ แต่ Mister M ก็คิดว่าถ้าเราเลี้ยงแบบแก่ๆให้เขาแบบออกแบบนี้มันจะเร็วกว่าที่เราไปเพาะไข่นะครับ หรือว่าถ้าใครเพาะไข่เก่งก็อาจจะแนะนำกันมาได้นะครับ เอาละครับก็ ง่ายๆนะครับ กับคำถามต้องมีคำตอบสำหรับช่องของเรา BM Plant ไม้ด่างไม้มงคลนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe รวมถึงกดกระดิ่งนะครับ ให้ช่อง Mister M ด้วยกับวันนี้พาทุกคนมาไขคำตอบว่ากวักใบโพใบมันเล็กนะครับ ใบมันหงิกใบมันงอใบมีปัญหาแบบเนี้ยมันเกิดเพราะอะไรนะครับลาพี่เพื่อนก่อนแล้วที่สำคัญก็อย่าลืมฝากไปกดติดตามเพจของ Mister M ด้วยนะ BM Plant ไม้ด่างไม้มงคลนะครับลาพี่ๆเพื่อนไปก่อนครับ